แต่พอดีผมมีฮาคิแห่งการสังเกตนะครับ เออ เออ เออเฉียวหน้าไปนิดนึง ดูครับฮาคิแห่งการสังเกตครับ เออ เออ กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องผู้ชมทุกคนนะครับผม วันนี้มาเจอกับ NONGYOSGAMER อีกแล้ว วันนี้เราจะมาวิ่งกับพี่มาคนเดิมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลาครับผม เราไปวิ่งกันเลย สนุกสนุกเลยครับ คนเต็มซอยเลยครับผม ไปแล้วครับ ไปครับไป เออเออ เออ เออ ดันครับดันโอ้โหน้ำน้ำผมขี้เออ หาเคียงการสังเกต เออ เกือบหล่น หาหาเคียงการสังเกต เฮ้ย โอ้ย พลาดแล้ว เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหเกกาว่ะ สีเหลืองก็ได้ปะ รอด้วยรอด้วย เฮ้ย รอเราด้วยดิ เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย แมว คือไปทางไหน สีม่วง ม่วงแล้วก็เหลือง เฮ้ย โอ้ยม่วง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 เออ นะครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย มีความสามัคคีว่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแต่ละคนเออ เฮ้ยให้ไปหน่อย ไอ้บ้า กระโดดไปก็ตก ไม่ดูกันเลยอะพวกเนี้ย พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยโอ้โหจบแล้ว ให้ตายเถอะโอ้ อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้เราพลาดนะครับผมไปเล่นเกมใหม่กันดีกว่า โหกำลังสนุกเลย ผมว่าคนวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อืมไปแล้วไปแล้วเออเดี๋ยวนี้มันขึ้นมา โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยกลับไปไหน โอ้โห ทำเซียนเหมือนเรียนมาครับ เออขาหักไปดิ อู้อู้อู้ ด่านนี้ยากครับด่านนี้ยาก แต่พอดีผมมีฮาคิแห่งการสังเกตนะครับ เออ เออ เออเฉียวหน้าไปนิดนึง ดูครับฮาคิแห่งการสังเกตครับ เออ เออ เออเอาดิเอา เออ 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 เอาดิ เออฮาคิแห่งการสังเกตนะครับ ไปแล้วเออ เออ เออ ฮาคิแห่งการสังเกตนะครับ ไอ้มีรูด้วยวะ เฮ้ยโอ้เพื่อน ถามจริง ไป ไป โอ้โหผ่านชะหลุยครับโอ้โหฮาคิแห่งการสังเกต ก็แค่ไม่เท่าไหร่อ่ะครับก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ด่านอย่างยาก อือหือ เหมือนเห็นตัวเองเป็นสีเหลือง เฮ้ยอยากช่วยเพื่อนน่ะ อ่าได้แล้วหนึ่งวงนะครับ เออพี่เพื่อน นี่ต้องให้ถึงมือเหรอ เฮ้ย ต้องให้ถึงมือเหรอ เฮ้ยไอ้สีน้ำเงิน โอ้ เฮ้ยเพื่อนทำไร เออเอาดิวะ เอาดิวะ เออวนแม่งอยู่ตรงนี้แหละเอาดิวะ เออไอ้สีแดง ไปที่อื่นก็ได้วะ เอาดิเอาดิ อ่า เราช่วยเพื่อนน่ะได้อะทำไมอะ โอ้สวยเพื่อน วู้ กระโดดทั่วมั่วไปหมด เรามาชิงตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยสีเหลืองเราเราน้อยอีกแล้ว โอ้โห ไอ้สีแดง เออ โอ้ย เฮียเดี๋ยวตุ๊บปับตุ๊บเป๋ไปหมด เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้แพ้อีกแล้วเหรอเราไม่ยอม โอ้โห ตายห่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ช่วยเพื่อนไม่ได้เลยขอโทษ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณครับ